ใครอะใครอะไอ้กันมะไอ้กันแน่เลย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วก็
นั่นเห็นไหมเห็นไหมไอ้กลมๆ
ไหน
อะไรกันนี่อะไรวะ
เนี่ย เนี่ย
บ้านไหนบ้านไหนไอ้บ้านมาข้างหน้านะ
นั่นน่ะกลมๆนั่นน่ะ
กู
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ด้านขวานะด้านลงข้างหน้าผมเลย
อยู่ไหนกัน
กลมไปรูทบ้านคนอื่นอยู่เว้ยอยู่น่าจะ
อะไรพี่
G3 บ้าน G3 8055ทุกบ้านเลย
<laughs> ไม่เอาแล้วมันรหัสคนเอ้ยมีคนเข้าไป เห็นไหมเห็นไหมมันเข้าไปได้เลยเข้าแล้วหรือเปล่าแล้วก็มันเข้าไปเลย
ฆ่าแม่งเลย แต่ก็เพิ่งถือหอกเลย ยองไว้ ยองไว้เลยก็
ไหนกันอะ
มาเลดบ้านอยู่
ไม่เข้าทางนั้น
G2 จะมาด้วยก็มา
ไปออกฟาร์มดีกว่า
ก็ถือหอกเลย
เฮ้ย
มันมีรหัสเนี่ยวะ
เฮ้ย
ตาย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 มาตาย
ตายเหรอ
โอ้
มีของวะไม่มีของวะ
ใครยิงเหี้ยอะไรอะเอ้ย
มีเต็มเลย
ไอ้เหี้ยว่ามีรหัสไอ้สัตว์ไหนบอกไม่มี
ไหนเกมเมอร์มีคนนึงชื่อไนเกมเมอร์ยังไงดี
ใครยิงเหี้ยอะไรอะ
เอาก็มันแทงสองเลยเหรอ
เออผมแทงคนเดียวอีกคนนึงมันจะตาย เอ้ยนี่มันเป็นประตู ข้างในจะเป็นมีกล่องเลย
เหี้ย เออ เฮ้ยกัดกัด
อะไรวะเนี่ย
เฮียมันเสิร์ฟเป็นเหล็กก็วะไม่ทำแล้วไม่ทันแล้วกัดกัดหลังหลัง
สวย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ต้องหาฝา
เออมันเกิดอีกแล้วมันเกิดตรงนู้น
ไอ้การมีหอกยัง
มีแล้ว
ไอ้เราไอ้เหี้ยเพราะว่าพี่ได้เพิ่มอันหนึ่งจะให้นะโอเคพี่แล้วมันมา
อ๋อมาอะไรกันอะ
ไปเลดบ้านมาไอ้เหี้ยได้ของมาไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่ามันมีประตูอันนี้แล้ว
ได้ฝามา11 อัน
โอ้ยเหี้ย ถืออันมึงขุดสองกองก็ได้แล้ว
อย่างน้อยก็ได้
เออ
แล้วก็ได้ที่แต่งปืนมาหนึ่งอัน
เชี่ยได้มาตอนนี้ยังไม่จำเป็นหรอก
แล้วก็ได้ที่ประกอบปืนมาหนึ่งอัน semi-recover
เน้นฝาเน้นฝาไว้ตอนนี้เน้นฝา
ฝาเก็บไหนฮะ
ฝา
ทิ้งแม่งกลางทาง
เอ้ย
อ่ะโยมนะ
ทิ้งไว้ไง ดูมันพูด
สามอันเนี่ยนะ
โอ้ยโคตรเยอะ
สัตว์ปาดคอมึงยังไม่ตายเลย เนี่ยเยอะ
โอ้ยกันเปิดไว้หมดเลยอ่ะมาเปิดทุกบานเลย
โอ้ยควาย
เขาปิดกัน
อะไร
ไอ้เหี้ยอย่าเปิดประตูทิ้งไว้ดิปิดไอ้เหี้ยแบบเปิดอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยกำลังดูของในกล่องกันโดนแทงหลังชื่อตายหาหมดเลย
หนังกับไม้ไหนมันดึกกว่า
มึงดู status ดิ
หลัง เอ้ยไม้ดิโอ้
หนังไอ้สัส
ไม้
หนังไอ้เหี้ยเรายังทำไม่ได้เรื่องของหนังอะ
ไม้
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยมึง craft หนังไม่ได้เลยสัตว์แล้วที่มึงเห็นนั่นก็ไม่ใช่หนังไอ้เหี้ยน้ำไฟเบอร์ไฟ
มา
เถียงเหรอ
ก็มาคือมา
ไปไปไปหาฝากันได้
หมา
โป๊ะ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 อือ
เหี้ย โดนงั้นจริงกรี๊ดเลย ไอ้เหี้ยมีเปรตไหนมันเปิดประตูมาแล้ว ตายหมดบ้านเลย แล้วก็เขาก็พี่เขาก็พี่ ไอ้ยิงหมดเลยพี่ผมกลัวแล้วพี่
เฮ้ยเมาส์เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เชี่ยหมู
เมาส์เป็นควยอะไรเนี่ย เมาส์อย่างโง่เลยเว้ย
โอ้ steel metal เรามี29อันตอนนี้ หากันมาไว้แล้ว steel metal
โอ้ยหิวน้ำ
เดี๋ยวน้ำกินได้เลยบ่อน้ำอยู่ใกล้เอง พี่หิวสัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ
ดิ้งไงอะดิ้งแล้วเหมือนขึ้นอะไร
ดิ้งแล้วมึง cooldown ไม่ใช่ดิ้งรัวๆคือมึงดิ้งทีนึงแล้วมึงก็ต้องแบบรอ cooldown สักพักอะ แบบลองกด E ย้ำทุกๆ5วิอะ มันถึงจะดิ้งได้ ใครจะหมูฝักล่ามาด้วยนะหิวมากตอนเนี้ย
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
ขึ้นดิหลอดล่างมึงเห็นแล้วหลอดน้ำงั้นมึงก็แดกผิดแล้ว
ไม่ขึ้นเนี่ย drink water
มึงลองขยับเขยื้อนตัวด้วยมั้งดิ
เรากดไปเรื่อย
เออขึ้นแล้วโอ้โหขึ้นมานิดนึง
มันก็ดิ้งไปเรื่อยๆดูวะ ไปหาฝาหาเรื่อยๆหาเรื่อยๆ ทำไม
ไปป่วนบ้านที่เราไปเลยก่อนแล้วในพี่บอสแล้วมันก็จะได้ยินเสียง แบบคือ
เออ คือใช่ไหม
เออ
คือเลยใช่ไหม
เออ เออไม่เหี้ยเขาปืนนะ ไหวเลย
ไอ้เหี้ย เจ้าของบ้านบอกกูจะไม่ทน
ไอ้หมู เจอกู
ไอ้พวกนี้
เจอกูสัตว์ อืม อืม กัดกูอะแม่มึง อืม หนังหนังเนื้อเนื้อหนังหนังเนื้อ
แล้วก็พี่ผมไม่ทำอีกแล้วครับพี่ผมแต่ก็น่าทำเนี่ย
เนื้อหนัง ตอนนี้กูฟันในกัดอยู่ เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่แอกพังโอ้พังง่ายจังวะ ทิ้งดิรอเหี้ยได้ คาบใหม่
ยังไงได้ฝามาหลายแล้วก็
เพิ่งฟาร์มเอง เพราะว่าโมจะไปบุกบ้านมันอยู่
ยังจะไปบุกบ้านทำไมอะไรเงี้ยบ้านไม่รู้
เฮ้ยมันจะเดินมาปะวะ
เออระวังมึงแบบเอียงเอียงคอดูบ้างนี่ระบบอุตส่าห์มีให้
ยังไงอ่ะ
กด
เอาตัวนี้เองค่ะ
อันติเนตค้าง
ไม่เห็นเอียงเลยโอ้ย โอ้ยไอโอม ไอ้กัดเมื่อกี้กลายเป็นไอโอม
เฮ้ย
คอเอียง
อุ้ยอุ้ยมันยิงมันยิงไปโดนแล้วค่อยๆสัตว์ปืนที่อะไรนั่นน่ะ
มันใช้ปืนเหรอ
เออ
เฮ้ย
คนเดียวนะคนเดียว
อ๋อ
อีกคนโล้นทั้งตัว
จะลุมเมื่อไหร่เฮีย
เอาไหม
เดี๋ยวไปทั้ง
ธนูเอาใส่หน้ามาเลยอะเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งคือตัวหนึ่งโล้นเลยมันเหมือนจะมีแค่คนตัวเดียว
เธอ
แต่ก็ระวังไว้เท่ากับว่ามันค้าปืนนะตอนเนี้ย
เธอ อะ ฉันนั่งตกปลา
วันนี้มึงเอาหอกมาฟาร์มเลยเหรอ เอาแต่หอกครั้งละ3 ทีมันเร็ว
เออมัน แทงโคตรแรง
มันเร็วใช่ไหมล่ะ
เออ
แต่เปลืองทรัพยากรไอ้เหี้ยนั่นวิ่งอยู่รอบบ้านนะ
เอ้ย มันไงมันวิ่งมาทำอะไรคุณเห็นปะน่ากลัวเลย
ตอนนี้กระสุนที่มี40 นัดอะ
13
ไอ้ปืนกันแล้วเหรอ
ยังกระสุนไอ้นี่กระสุนลูกธนู
ยัง
อ๋อ
ขยะน้อยยังไม่เห็นไม่เจอเลย
เขาอยากมึงต้องตรงไปทางนู้นน่ะ
ได้ฝาว่า9 อันเองวะ
ตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มอะมึงต้องตรงไปที่เขตหิมะไอ้กัน ไม่งั้นมึงก็ต้องไปเขตทรายอะจะไปว่าไหร่พี่ไปช่วยคุ้มกัน
เป็นเคนี้ดีกว่า
ไป ไปวะ
เขตทรายอันตรายอ่ะ
ว่ากูเจอโซนนี่
เขตทรายมันโล่งเอ้ยไอ้เหี้ยเออมันมีบ้านอยู่ตรงที่เดิมแหละ
ตอนนี้ผมฆ่า ตอนนี้ก่อนที่พี่บอสจะมาก็คือตอนเมื่อเช้าผมฆ่าแก๊งโซนก็คือมังกี้ไปคนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ฆ่าไปสองคนเลย
เนี่ยเราอยู่ด้วยกันเว้ยเอออยู่เยอะๆดีเว้ยแต่อย่าอยู่ใกล้กันเกิน
แล้วก็โซนอีกหนึ่ง
อุ้ย
นะ
ในกล่องมีนี่ด้วย
อันนี้ทุบไม่ได้อันนี้ทุบไม่ได้ถ้าหลอดเลือดไม่ขึ้นมันทุบไม่ได้
เอามาถามอันนี้เอ้ยใครอ่ะ อย่าตกใจโอ้โหแต่งไงกระโจนนี่ชิบหาย
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไปเสื้อผ้าพี่พี่ปล้นมาเจอคนนอนอยู่รักแม่งเลย
มีทราบคืออะไรอ่ะ
ทับแล้ววะ
เอ้ยมีได้ด้วยได้กับเข็ม
เฮ้ยอันนั้นเก็บไว้อันนั้นเก็บไว้ดีดีดีไอ้เหี้ยได้สโคปมา
แบบไหนแบบน็อตหรืออะไร
แบบนั้น
เอาไปทางนั้นกันเหรอผมมาทางนี้
มาแล้วมาแล้ว ไอ้เกมหยุดว้าไปทีดิ เน็ตมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยทุกทีเลย
เดี๋ยวเป้าหมายกูคืออะไรวะ
ไม่รู้เป้าหมายมันคืออะไรแต่เป้าหมายพี่ก็คือหาฝาตอนเนี้ย ตอนนี้คือก็ต้องการพัฒนาเพื่อที่จะทำปืนไป ยิ่งมีปืนเร็วยิ่งดีไป คือตอนนี้ขอแค่หน้าไม้ก็ยังดีอะแต่หน้าไม้มันเหี้ยนะไม่เหมาะกับสู้
เอาไว้ดีเหรอ
เออก็ ตอนที่มึงยังไม่มาเล่นอ่ะตอนที่พี่มีสี่คนอ่ะโดนกันตัวละนัดตัวละนัดอ่ะแม่งมาเลดบ้านอ่ะด้วยตัวคนเดียวกันไอ้เหี้ย ด้วยหน้าไม้
ตัวนัดเลย
เออให้คนละนัดเลย
เก่งจังวะ
แล้วอย่างเหี้ยแม่งยิงแบบเหี้ยจัดเลย
ไอ้เหี้ยบ้านกูวะ
อะไรอ่ะ กล่องมันล็อกอ่ะ Break
ทุบดิ
ท
open to view content
ุ บไป
ทุบดิ
อ๋อ
กล่องที่เป็นซอก
นึกว่าต้องใช้อะไรเปิด
ไอ้เหี้ยมันระเบิดบ้านเราปะวะ
โทษโอ้ยได้ด้าไม้
ใช่เหรอเจ๋งเจ๋ง
นะ
อย่าตายนะ
เออได้ด้าไม้มา
เอาไปเก็บบ้านก่อนก็ได้ถ้ามึงคิดว่ามึงจะตายอะ
ไม่สน
จะตายอย่ามาลองนะ
ร้องแน่
เหี้ยพิทยาป่าเป็นด้วยหินเนี่ย ยัดด้วยสบู่เปลือง
พี่ว่าบ้านโซนกำลังพัฒนาอะไรกำลังจะกลับ
นี่
ไปเป็นตาวิดีโอเหมือนเดิม
กำลังจะ <laughs> กำลังจะอาร์มสตรอง
โอ้ยเห็นแล้ว
ไอ้พี่มาทำบ้านสวรรค์ให้ผมดูเลย
เชื่อ ไอ้เหี้ย
รู้ว่าทำไง มันรูปตรงนั้นน่ะรูปไอ้การบ้านโซน
<laughs>
แล้วคือตอนเรียนอยู่อะ
ไอ้เหี้ย พอสวน
แล้วก็เอามาทำมาเป็นกำแพงบ้านโซนสมบูรณ์แบบ
พี่ว่าไอ้เฮียเนี่ยเป็นพันธมิตรกับแม่งเถอะถึงไอ้ฟ็อกมันจะเฮียมันหน่อยก็เถอะแต่ไอ้เฮียโซวอนน่ะคุยรู้เรื่อง
ไม่รู้อะแต่ผมก็ทื่อมันไปแล้ว
เออเออไว้ช้าไปแล้ว
พี่บอสเนี่ยดูบ้านตรงถ้ำนี่ดิเนี่ยบ้านถ้ำเนี่ยมันพัฒนา ไปไกลเลยไม่มีใครยุ่งกับมันเลยอะบ้านถ้ำตรงเนี้ย
ให้พี่เดี๋ยวให้พี่แม่งเป็นคนเจรจาก็ได้
โอ้ยเจอคนที่ผายแล้วกูจะไปไหนดีเนี่ย
มากูมาหาพวกเราดิมาหากู
ไม่ดูด้วยจุดกูจะกลับบ้านไปเก็บเนี่ยเก็บหน้าไม้เก็บ
มึงจะกลับไปทำเฮียอะไรก็ล่อแล้วดิไอ้เฮียมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนมันตาม มาทางนี้ก่อนแล้วค่อยหักเลี้ยวไปบ้าน
ไม่ตาม ไม่มันฟ้ามันไม่เห็นผมแต่ผมเห็นมัน
ใช่เหรอ โอเคถ้ามันไม่เห็นมันก็แล้วไปดูไว้ให้ดีด้วยระหว่างวิ่งกลับเพื่อมีคนแอบตาม
ผมอ้อมอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่งั้นมันลื้อบ้านเลยมันตามได้พวกมันลื้อบ้านนะเพราะไอ้รอบที่บ้านเราแตกแม่งตามพี่นะบ้านแตก
โอ้ย โอ้ย มันอยู่มันอยู่แถวบ้านเรามันทำอะไรบ้านเราวะ
ใช่เหรอ
โอ้โหเชี่ยอาวุธทุกคัน
ใช่เหรอ
มันอยู่แถวบ้านเรา